น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เติมบุญชาแนลวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สวดมนต์บทไหนถึงจะเกิดปาฏิหาริย์ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่า นำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้มนุษย์ตั้งอยู่ในความดี มีศีลธรรม สวดมนต์บทไหน จึงจะเกิดปาฏิหาริย์ เนื่องจากบทสวดมนต์ที่ใช้สวดกันในปัจจุบันมีมากมาย หลายบท แต่ละบทต่างก็มีผู้กล่าวพรรณนาอานิสงส์ว่าดีอย่างนี้ ดีอย่างนั้น ซึ่งทำให้เกิดความสับสนแก่ผู้สวดว่า ควรจะสวดบทไหนดี ข้อนี้ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้กล่าวเอาไว้ว่า บทสวดมนต์แต่ละบทนั้น ไม่ว่าจะบทไหน ในเจ็ดตำนานก็ดี สิบสองตำนานก็ดี ที่อื่นก็ดี ทุกบทล้วนแต่ดีทั้งนั้น เพราะทุกบทเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว อันหนึ่ง บทสวดมนต์ของแต่ละบทนั้น จะเกิดความขลัง และศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบทสวด แต่ขึ้นอยู่กับจิตของผู้สวดว่า มีศรัทธา และมีสมาธิมากน้อยแค่ไหน เพราะหากจิตเปี่ยมไปด้วยศรัทธามาก ด้วยสมาธิ จะสวดบทไหน ก็ขลังและศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น ในสมัยพุทธกาล มีเด็กคนหนึ่ง เป็นลูกของคนหาฟืน ครอบครัวมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เด็กคนนี้ก็จะสวดมนต์ว่า นะโมพุทธัสสะ นะโมพุทธัสสะ อยู่เสมอ ซึ่งแปลว่า ข้าขอนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า กล่าวได้ว่าทุกลมหายใจของเขามีแต่มนต์บทนี้ วันหนึ่ง พ่อของเขาพาไปเก็บฟืนในป่ามาขาย เมื่อเก็บฟืนได้เต็มเกวียนแล้ว วัวที่เทียมเกวียนกลับหายไป พ่อได้สั่งให้ลูกอยู่เฝ้าเกวียน และออกตามหาวัว เขาเข้าไปในเมือง กว่าจะหาวัวพบก็มืดค่ำ ประตูเมืองก็ปิด ไม่สามารถออกไปนอกเมืองได้ คืนนั้นเด็กน้อยต้องนอนในป่าเพียงลำพัง ตกดึกคืนนั้น อสุรกายสองตนออกหากิน และมาพบเด็กน้อย จึงเข้าไปหมายจะจับกินเป็นอาหาร เด็กน้อยสะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความตกใจ เห็นว่ามีภัยมาถึงตัวแน่แล้ว จึงตั้งจิตสวดมนต์นอบน้อมพระพุทธเจ้าว่า นะโมพุทธัสสะ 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 ด้วยเสียงอันดัง ทันใดนั้น ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น อสูรทั้งสองไม่สามารถเข้าใกล้ และจับต้องตัวของเด็กน้อยผู้นี้ได้ ต่างพากันหลบหนีไป จะเห็นได้ว่า บทสวดมนต์เพียงสั้นๆ หากสวดหรือท่องบทจนขึ้นใจ เป็นประจำ และต่อเนื่องอยู่ทุกลมหายใจแล้ว มนต์บทนั้นย่อมมีพลังอำนาจ ก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ หลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพ พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง และอาจารย์คนสำคัญของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม แห่งวัดอัมพวัน ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า คาถาหรือมนต์ต่างๆนั้น ไม่ขลังหรอก เขาเอาไว้ท่องเป็นองค์ภาวนา ให้จิตเป็นหนึ่งเดียว จิตที่เป็นสมาธิต่างหากที่ขลัง เปรียบเหมือนจะข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ต้องอาศัยสะพานข้ามไป จิตจะเป็นหนึ่งเดียวได้ ก็ต้องอาศัยการสวด การบริกรรมคาถาเข้าช่วย เมื่อจิตเป็นหนึ่ง มีพลังมหาศาลแล้ว เรียกว่าจิตตานุภาพ ฉันจึงไม่ต้องท่องบ่นคาถา แต่ใช้การเจริญจิตให้เป็นหนึ่ง แล้วเป่าลมปราณ อธิษฐานให้เขาสมหวังว่า เพียงดีดี ตอนแรกก็ยกระดับจิตขั้นปฐมก่อน แล้วภาวนาขึ้นถึงชั้นมัธยม แล้วก็เจริญให้เป็นเอกัคคตารมณ์ มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว เมื่อจิตบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสทั้งหยาบและละเอียดแล้ว จะต้องการอะไรได้ทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แต่ตัวหลวงพ่อคิดแต่เมตตาให้เขา ขอให้เขาพ้นเคราะห์ ขอให้เขารวย ขอให้เขาดี ขอให้เขามีปัญญา แล้วก็เป่าให้เขาไป ดังนั้น ขอให้ท่องต่อไปเถิด ทำจิตให้เป็นเอกัคคตา ให้ได้แล้ว จะรู้เองว่า เพียงดีของหลวงพ่อเป็นอย่างไร จากตัวอย่างของเด็กและจากคำพูดของหลวงพ่อเดิมที่กล่าวมา ทำให้รู้ว่า มนต์บทไหนก็สามารถสวดให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ ที่สำคัญต้องจำให้ขึ้นใจ และหมั่นสวดมนต์บทนั้นบ่อยๆ มากครั้งที่สุด ยิ่งมากยิ่งดี สวดจนจิตแนบนิ่งเป็นหนึ่งเดียว เมื่อจิตแนบนิ่งเป็นหนึ่งเดียวได้เมื่อไร เมื่อนั้นจะดลบันดาลสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบแล้ว ย่อมสำเร็จสมหวัง เป็นปาฏิหาริย์ มนต์เกิดปาฏิหาริย์ได้ต้องสวดบ่อยๆ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า มนต์มีการไม่ท่องบนเป็นมลทิน มีความหมายว่า บทสวดมนต์จะขลังหรือไม่ มีอานุภาพหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับการท่องบนเป็นประจำ ให้ช่ำชองคล่องปากเจนใจ คือท่องจนติดปาก และท่องจนจิตเป็นสมาธิ มีพลัง คนโบราณที่เก่งเรื่องมนต์คาถานั้น เพราะเขาท่องบริกรรมคาถา เป็นประจำทุกลมหายใจ ทั้งก่อนนอนและหลังตื่นนอน บางคนบางท่านแม้หลับไปแล้วก็ยังฝันว่าได้ท่องคาถาบทนั้นในฝัน ในเรื่องนี้ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี วัดที่มีการก่อสร้างศาสนาที่ยิ่งใหญ่และวิจิตรงดงาม เป็นที่ประทับใจ แก่พุทธบริษัทที่แวะเวียนเข้ามาทำบุญ ทั้งใกล้และไกล ซึ่งถ้าหากจะประเมินทุนทรัพย์ที่ใช้ในการก่อสร้างแล้ว ก็นับเป็นพันๆล้าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เผยเคล็ดลับอันเป็นที่มาของทุนทรัพย์นับพันล้านว่า ได้มาเพราะสวดคาถาเงินล้านเป็นประจำ ซึ่งตามปกติแล้ว คาถานี้มีกำหนดให้สวดวันละเก้าจบ แต่หลวงพ่อท่านสวดวันละหลายร้อยจบ ดังที่ท่านกล่าวให้ลูกศิษย์ฟังว่า เก้าจบน้อยไป อาตมาเล่นทีละหลายร้อยจบมาหลายปีแล้ว มีอยู่สามปีเต็มๆที่ภาวนาคาถาเงินล้าน วันละสามร้อยจบเป็นอย่างน้อย ภาวนาไปชักลูกประคำไป จนมือทั้งสองด้าน เป็นเม็ดเบ้อเร่อเลย ลูกประคำเส้นนั้นโดนเขาปล้นไปแล้ว เพราะว่าชักมันจนเป็นแก้วไปเลย คิดดูแล้วกัน มือถูกับไม้จนกระทั่งไม้ใสเป็นแก้ว เคยภาวนาอยากรู้ว่า ในแต่ละวัน ถ้าตั้งหน้าตั้งตาภาวนาคาถาเงินล้าน แบบช้าๆ มีสติจับอยู่ตลอด ทุกคำ ประเภทที่เรียกว่าเน้นคุณภาพ ไม่เน้นปริมาณ จะดูว่าได้เท่าไหร่ ปรากฏว่าตั้งแต่ตีสามยันหนึ่งทุ่มของแต่ละวันได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จบ อาตมาเอาต้นทุนสามร้อยนี่ ล่อซะสามปีเต็มๆ เสร็จแล้ว หนึ่งพันสองร้อย จบนี่แหละ เล่นอยู่ประมาณสามเดือน แล้วหลังจากนั้นมาเปลี่ยนเป็นนึกได้ เมื่อไหร่ก็ว่าเมื่อนั้น ไอ้เรื่องนับจบ เลิกนับแล้ว ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการสวดมนต์แบบเอาจริงเอาจัง ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ กล่าวให้ฟังข้างต้นนั้น ทำให้วัดท่าซุงมีเงินไหลเข้าวัด ไม่ขาดสาย สามารถสร้างศาสนวัตถุ ศาสนสถาน จัดกิจกรรมเผยแพร่ และพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆมากมาย ซึ่งต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้าง และดำเนินงาน กิจกรรมเป็นจำนวนมาก แต่วัดท่าซุงก็ไม่เคยขาดแคลนในเรื่องทุนทรัพย์ กลับเพิ่มทวีมากขึ้น แม้ปัจจุบัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ละสังขารไปแล้ว แต่ยังมีญาติโยมหลั่งไหลเข้าไปทำบุญที่วัดท่าซุง อย่างเนืองแน่นอยู่เป็นประจำ นี่คือปาฏิหาริย์ของการสวดมนต์แบบเอาจริงเอาจัง วิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผล คาถาเงินล้านนี้เป็นคาถาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้มาจากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากการสวดคาถาเงินล้าน ท่านให้ท่องคาถาทั้งหมดนี้เป็นบทเดียว ตั้งแต่ สัมปจิตฉามิ ไปจนถึง จบ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ ได้สวดวันละเก้าจบ ถ้าสวดก่อนนอน ให้สวดคาถานี้หลังจากที่สวดมนต์ทั่วไป จบแล้ว โดยสวดทั้งเก้าจบ เสร็จแล้ว ขณะที่นอนให้ภาวนาคาถานี้ในใจไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลับ ถ้าสวดตอนเช้าหลังตื่นนอน ให้อาบน้ำชำระร่างกายให้รู้สึกสดชื่น จากนั้นจึงสวดคาถานี้เก้าจบ ตลอดทั้งวัน ถ้านึกได้เมื่อไหร่ ให้ภาวนาเมื่อนั้น ภาวนาบ่อยครั้งเท่าไหร่ ก็จะบังเกิดผลเร็วมากเท่านั้น อีกวิธีหนึ่งที่ท่านแนะนำและมีคนนำไปปฏิบัติแล้วได้ผลคือ สวดหรือภาวนาคาถาเงินล้านนี้ เช้าหนึ่งชั่วโมง เย็นหนึ่งชั่วโมง ขณะที่สวดหรือภาวนา ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้าออก อย่าให้จิตใจฟุ้งซ่าน ไปคิดเรื่องอื่น ถ้าทำได้อย่างนี้ต่อเนื่องกันสองเดือน ท่านว่าบังเกิดผลแน่นอน ข้อควรที่ระวัง คืออย่าทำโดยความโลภ มุ่งอยากได้เงินเป็นที่ตั้ง จำไว้เสมอว่า ถ้าทำดี หวังผล มักจะพลาดผล เพราะจิตไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าทำดีโดยไม่หวังผล ทำจิตให้บริสุทธิ์ สะอาด เมื่อถึงเวลา ผลนั้นจะตอบสนองเราเอง โดยไม่ต้องร้องขอ เปรียบเหมือนการปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง มะนาว ครั้นยังไม่ถึงเวลาที่มันจะออกดอกออกผล ต่อให้เราใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินอย่างไร มันก็ยังไม่ออกผล แต่เมื่อถึงคราวที่มันจะออกผล แม้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยพรวนดิน มันก็ยังออกดอกออกผล ให้เจ้าของได้ลิ้มรสอยู่ดี ฉันใดก็ฉันนั้น นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาล บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ